โอเคก็อย่างแรกก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องผมเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องด้วยนะครับสำหรับเกม Modern Warship เนาะ เกี่ยวกับวิธีเล่น Modern Warship บนเวอร์ชัน พี ซี นะครับสำหรับคนที่มีคอมหรือโน้ตบุ๊กนะครับแล้วอยากจะลองเล่น เวอร์ชัน พี ซี บ้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ มาเลยครับอย่างแรกนะครับสิ่งที่คุณต้อง ทำเลยก็คือนะครับเปิด Modern Warship เวอร์ชันมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะทำการออกจากระบบก่อนนะครับผม โอเคเพื่อที่จะมาหน้านี้นะครับออก ให้ดูนะครับ ขออนุญาตใช้เป็น Emulator เพื่อจำลองมือถือนะครับผม เนาะ เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ ทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันใน เกม Modern Warship บนมือถือแล้วนะครับผมเนาะ นี่หน้าตาของมือถือนะครับผม ก็คืออย่างแรกนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่ตั้งค่าครับผม แล้วมาที่คำว่าบัญชีผู้ใช้นะครับ เมื่อท่านผู้ชมเลื่อนลงมานะครับท่านผู้ชมจะเห็นไอ้รูปหอยทากนะครับคือไกจินนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเชื่อมโยงบัญชีตัวนี้ แล้วท่านผู้ชมก็อ่านครับเปิดเกม Modern Warship บน พี ซี ของคุณอ่ะ ก็คือวิธีนี้ให้ท่านผู้ชมเปิด พี ซี ของคุณขึ้นมาครับแล้วก็เข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับก็คือลิงก์ไกจิน ดอท เน็ต นะครับ Modern Warship ตัวนี้นะครับกดเข้าไป ให้ท่านผู้ชมทำการลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับให้ทำการสมัครครับผม เนาะวิธีการสมัครก็จะมีนี่ครับใส่อีเมล ใส่ชื่อนะครับแล้วก็ password แล้วก็ตรงนี้เป็นรหัสผ่านอีกครั้งนะครับเพื่อที่แบบยืนยันนะครับว่ารหัสมันตรงกันนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดที่ขึ้นตรงนี้นะครับจะกดรีก็ได้นะครับรีโค้ดใหม่นะครับ โอเคแล้วก็กด accept ไปนะครับแล้วกด create account นะครับเพื่อสร้างรหัสผ่านเพื่อสร้างรหัสเอ่อของไกจิน ดอท เน็ต นะครับ ให้ท่านผู้ชม จำละอ่าไกจิน ดอท เน็ต ตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับรหัสที่ท่านผู้ชมสร้างนะเพราะมันต้องใช้นะครับ โอเค แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเปิด Modern Warship บน พี ซี นะครับ ก็คือเมื่อท่านผู้ชมลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับมันจะเด้งมาให้ดาวน์โหลดเกมท่านผู้ชมก็ดาวน์โหลดมา แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วท่านผู้ชมก็กด เข้า Modern Warship นะครับแล้วกด Play ไปเนาะ โอเควิธีการต่อมาในที่นี้นะครับ อ่ามันจะให้ท่านผู้ชมใส่อีเมลและรหัสผ่านนะครับ ให้ท่านผู้ชมใส่อีเมล กับรหัสผ่านที่ท่านผู้ชมเพิ่งสมัครมาเมื่อกี้นะครับเป็น ไกจิน ดอท เน็ต ไอ ดี นะครับตัวนั้นนะครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบ เมื่อท่านผู้ชมกดเข้าสู่ระบบแล้ว นะครับ ให้ เอ่อท่านผู้ชมมาที่เอ่อเวอร์ชันมือถือนะครับ ให้ท่านผู้ชมเปิดเกมเมื่อเมื่อเมื่อท่านผู้ชมเปิดมาแล้วใช่ไหมเปิดหน้าตั้งค่าตรงนี้แล้วก็กดเชื่อมโยง ไกจิน ดอท เน็ต นะครับให้ท่านผู้ชมใส่รหัสเป็นตัวเลขนะครับจะเป็นตัวเลข ที่ขึ้นมาบนหน้าจอของ พี ซี ของคุณนะครับเมื่อคุณกดเข้าสู่ระบบแล้วนะครับผมจะขึ้นรูปไปดูนะครับเป็นรูปนี้นะครับ ก็คือให้ท่านผู้ชม ใส่รหัส นะครับบนบนมือถือนะครับให้ใส่รหัสบนมือถือไปปุ๊บกดเชื่อมโยงบัญชีก็คือมันจะโหลดข้อมูล จากมือถือเข้ามาที่ พี ซี นะครับ เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเล่น Modern Warship บนเวอร์ชัน พี ซี ได้แล้วนะครับสำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปละบ๊ายบาย